ยายยายหนูปิดเทอมแล้ว
เริ่มแล้วบ่ สิเกตจักโต
กระดาษเกรดมันเปียก มันเบิ่งบ่ได้ ครูให้เกรดมาแล้วแต่ว่ากระดาษนั้นเปียกหนูว่าทำมันเปียก
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
มื้อนี้ครูให้เอาโทรศัพท์ไปได้ ครูแจกแอปหนึ่งมา มันสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้ ชื่อแอปว่า Line OA
ทำความเคารพ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็มีเรื่องจะมาแจ้งข่าวสารให้กับนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนของเรานะ มีความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นนะ ตอนนี้โรงเรียนของเรามี LINE Official Account นะคะ นักเรียนสามารถดูผลการเรียนได้จาก ออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมี QR code ให้นักเรียนสแกนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ ดูผลออนไลน์ได้แล้วนักเรียนก็นำเรื่องนี้ไปแจ้งผู้ปกครองทางบ้านได้ด้วยนะคะ ว่าผลการเรียนเราเป็นยังไง ห้องเรียนเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ครูจะให้นักเรียนสแกน Line Official นี้เลยนะคะอ่ะ นักเรียนหยิบมือถือขึ้นมาค่ะ
เฮ็ดให้ยายเบิ่งดูเฮ็ดจังได
พี่
ที่หลายโตอยู่ตัวนี้เก่งนะหลายหลานยายนี่
แต่เกรดสี่หลายโตยายมีรางวัลอีหยังให้หนูบ่
มีอยู่ดอกเงิน เดี๋ยวว่า
เอา
รางวัล500 บาท
เอา Line OA โรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็ก เยี่ยมจริงๆค่ะ
ข้าวสุกทำอะไรอยู่ลูก
หนูกำลังเรียนออนไลน์อยู่ค่ะ
วิชาอะไรลูก
วิชาวิทยาการคำนวณ
อ๋อเอาแล้วนี้เปิดมาได้ยังไงลูก
เป็นของ Line OA โรงเรียนค่ะ
อ๋ออันไหนเข้ายังไงลูก ไหนอ๋อหน้านี้เหรอ
ใช่ค่ะ
กดตรงไหนห้องเรียนออนไลน์
ใช่
อ๋อโอ้มีอะไรบ้าง มีเว็บไซต์ มี Facebook โอ้มี YouTube ด้วยได้เปิด YouTube ที่มี YouTube ด้วย โอ้มีกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค ห้องเรียนมีวิชาอะไรบ้างลูกห้องเรียนออนไลน์
มีวิชา วิทยาการ
วิชาคำนวณมีคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มีการงานอาชีพ
การงานอาชีพด้วยโอ้มีหลายวิชาเลย เรียนที่บ้านก็ได้ใช่ไหมลูก
ใช่